กลุ่มนี้มีคนร้องไห้ด้วยครับในการหุงข้าวครั้งนี้ในการทำอาหารครั้งนี้ ร้องไห้คิดถึงมะครับ ทำไมอ่ะ ไม่ร้องนะ
อะไรกู
ครับเราก็ดูครับวิธีการไฟแรงจัดนะครับเผาไหม้น้ำในหม้อแห้งหมดเลย
น้ำมันนะ กำลังจะทอด
แล้วดูที่พัดเขาครับ สุดยอด
โอ้กลิ่นมันแรงจัดอันนี้พัดแล้วไฟขึ้นเลย พัดแล้วไฟลุกเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้เสร็จแล้วหรือไง นะเสร็จยัง
ไม่ใช่แล้วเราจะต้องไปใส่น้ำมันผู้ชิม
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ พอดีวันนี้ครูบวชพอดี ครูสุอิฟครับเป็นไงบ้างครับเห็น
ครับครับ
แล้วมื้อเย็นเนี่ยจะมีปัญหากับ เรื่องสุขภาพอะไรไหม
ดูแล้วถ้าจะมีครับแต่พยาบาลเตรียมพร้อมแล้วครับ
อ๋อเตรียมพร้อมนะ
แน่นอนครับเอายา
อ๋อ โอเคครับ
แก้ท้องเสีย
ครับเราไปดู
<laughs> ได้เลยครับได้เลยครับ
นี่เธอพัดนี่โอ้โห
เขาพัดขี้เถ้าเข้าหม้อครับ
<laughs> พอหยุดพัด
เอ๋
หม้อไม่ร้อน
<laughs> ไม่ร้อนครับ
หม้อไม่ร้อนร้องไห้ครับครูสุอิฟดูครับ
วันที่จะเป็นการต้ม
ร้องไห้ครับร้องไห้
อ๋อเป็นการร้องไห้ครับเพราะว่าเป็นอาหารที่แต่ละคนต้องช่วยกัน
เป็นไง อ๋อนี่กลุ่มยับนี่ใช่ไหม
น้ำมันหาย
ไอ้ที่ร้องไห้นี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะ
คิดถึงมะหรือยังไง
เปล่าครับเพราะควันครับ
อ๋อควันเข้าตานะ
เพราะควัน
โอ้โห
โอ้โห
สวยอัดวิดีโออยู่
แล้ว ไอ้ตรงควัน
แล้วทำไมหนูไปนั่งตรงนั้นล่ะลูก <laughs> หนูนั่งใต้ลมทำไมอ่ะ
นี่ลงไปแล้วครับ
เป็นไข่
โอ้โห
น่ากินใช่ไหมล่ะ
เป็นกลุ่มแรกที่ได้เห็นกรรมวิธีมีการเป่าด้วยครับ
ไข่ ผัดกับอะไรเนี่ย
คนละยากเปีย
เล่นดูอาด้วย คนครับอันนี้
อะไรผักอะไรอะลูก
หัวไชโป๊
หัวไชโป๊
โอ้โห
ปล่อยนิ่งไว้ก่อนปล่อยนิ่งไว้ก่อน
น่ากินใช่ไหม
เอาละครับ
ดูครับไฟก็ลุกนอกหม้อนะครับ
<laughs> แล้วจะเป็นยังไงอะครับ
ยัดเข้าไปนั่นแหละ
นี่คุณรอหนูให้ชิมนมนี่ก่อนดีกว่า
ชิม
ไปล้างคนนึงดิเดี๋ยวมันต้องใส่ไข่ค่ะคุณรอน กิน
อุ้ยมือบัง เฮ้ยมอง เออ อร่อยอร่อย
ชิมก่อนนะครับ
ในยากุซีหรือยาซี
โอ้โห มันเป็นอะไรที่
ยอด
ขอน้ำด้วยครับ ยอด
อร่อยเกิน
ใช้ได้อันนี้แหละคืออร่อยแล้ว
นึกว่าต้องการที่กระโถน
ลองดูนะครับการ พัดไฟของเขา กับสิ่งที่เรารอคอย ไม่ใช่มือแล้วครับ
มันจะออกมาไหมหรือว่ามันจะออกมากินดี ขอชิมหน่อยนะ อร่อย
อร่อยมากไหม
อร่อยมากเลย ดูจากนี่แล้วครับ
ครัวลีครับ คิดว่า เป็นไงครับบรรยากาศอย่างนี้
คิดว่ากินไม่ได้ครับหลายคนไม่ให้ผมชิมผมไม่กล้ากินครับห้องน้ำหายากครับ
บอกว่าบวชได้ไหม
บวชครับ
บวชได้นะ
ได้บวชได้บวช
บรรยากาศ สุดยอดจริงๆเลย
ตอนนี้เรากำลังถ่ายทำภาพยนตร์อยู่นะมีเอฟเฟกต์อยู่ข้างหน้านะครับ
เอฟเฟกต์นะอันนี้เขาเรียกว่า
ครับผมมีไดไอซ์ข้างหน้าใช่ครับ
ไดไอซ์ใช่ไหม
อ๋อจะมีพระเอกขี่ม้า
ไอ้ขี่ม้าขาวนะ
คือตอนนี้จำลองเหตุการณ์ในตัวเมืองนะครับ
กำลัง
อ่าฮะ
ที่กำลังวุ่นวายอยู่
ทำข่าวอยู่ครับตอนนี้
โอ้โห
ใช่ครับ แล้วก็จะมีพระเอกขี่ม้าขาวมาทางนู้นนะ
ม้าขาวจะมาอีกเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่มันเรื่องยาบ้าไม่ใช่เหรอ
เราเองกันแหละ
แล้วทำไมนี่มันเหลวขนาดนี้อ่ะหนู ฮะ
อันนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นผัดไข่กับหัวไชโป๊ใช่ไหม
สูตรใหม่ สูตรใหม่
อ่าฮะ
นี่คือไม่ค่อยมีไฟครับ
อันนี้แล้วไม่ใช่ผัดไข่แล้วแหละ
หมูนี้ไม่ค่อยมีไฟ
คลุกเลยครับ จะเป็นการคลุกแล้วฮะไฟนอก
พอไฟ
ไฟขึ้นนอกหม้อ ขึ้นตรงที่จับแล้วครับ ตอนนี้
บังคับไม่ให้กินให้หมดด้วย
ไม่ได้ขึ้นกลางหม้อแล้วฮะ
มันก็จะเป็นปัญหาว่าจะจับยังไง